ก่อนจะบอกว่าไม่มีประเทศใดที่เธอเคยไปมาแล้ว ให้ความรักแบบครอบครัวได้มากมายเท่าที่นี่ เธอจึงรักประเทศไทยมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เธอเนี่ยกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นความรักในอีกรูปแบบที่น่าประทับใจค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันที่ทำคลิปนี้นะคะ ก็ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันวาเลนไทน์พอดีค่ะ วันแห่งความรัก หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์อะไรไปมากกว่า การออกไปทำงานตามปกตินะคะ แต่เนื่องจากตรงกับวันศุกร์สุดสัปดาห์พอดี คนที่หยุดงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรักนะคะ จริงๆแล้ววันวาเลนไทน์ก็มีที่มาที่ไป ต้องเล่าย้อนไปในยุคจักรวรรดิโรมัน ในสมัยของจักรพรรดิคอดิอัสที่2แห่งกรุงโรม ตามเรื่องเล่านะคะ บอกว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีใจคอดุร้าย และทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด ก็ได้ทรงตระหนักว่าเหตุที่ชายหนุ่มส่วนมากเนี่ยไม่ประสงค์จะเข้าร่วมในกองทัพ เพราะไม่อยากที่จะจากคู่รักและครอบครัวไปนะคะ จึงทรงมีพระราชโองการสั่งห้ามมิให้มีการจัดพิธีหมั้นและแต่งงานในกรุงโรมโดยเด็ดขาด ทำให้ประชาชนเนี่ยทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขณะนั้นเนี่ยก็มีนักบุญรูปหนึ่งนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัสนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ในโรมก็ได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสนะคะ จัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่นะคะ ด้วยความปรารถนาดีนี้เองนะคะ จึงทำให้วาเลนไทน์ถูกจับ ระหว่างนั้นเขาก็ยังคงส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเองนะคะ ขณะที่เขาเป็นนักโทษ เชื่อกันว่าวาเลนไทน์เนี่ยได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุม ชื่อว่าจูเลียนะคะ ซึ่งได้มาเยี่ยมเขาระหว่างที่ถูกคุมขัง ในคืนก่อนที่วาเลนไทน์เนี่ยจะสิ้นชีวิตโดยการถูกประหารนะคะ เขาก็ได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลีย โดยลงท้ายว่า from your Valentine ค่ะ หลังจากนั้นศพของเขาก็ได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พราซิเดส ณ กรุงโรม จูเลียเนี่ยก็ได้ปลูกต้นอามันนะคะ หรืออัลมอนด์สีชมพู ไว้ใกล้กับหลุมศพของวาเลนตินัส ผู้เป็นที่รักของเธอ โดยในทุกวันนี้นะคะ ต้นอามันสีชมพูเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดรและมิตรภาพอันสวยงาม ซึ่งวาเลนไทน์นะคะก็นับเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษและฝรั่งเศส ต่อมานักโบสถ์ในนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จึงเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลวันแห่งความรัก นี่ก็เป็นเรื่องราวความเป็นมาของวันวาเลนไทน์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์เรานะคะเป็นสัตว์สังคมและสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ หนึ่งในนั้นก็คือความรักค่ะ มีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ความรักของครอบครัว ความรักแบบพ่อแม่ ลูก พี่น้อง ความรักฉันเพื่อน ความรักแบบหนุ่มสาว หรือความรักแบบความเอ็นดูระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องรักอย่างมีสติด้วยเช่นกันค่ะ อย่างคลิปแรกที่แอดนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันวันนี้ค่ะ จาก TikTok
The best because I do speak a choir in my parents.
ของสาวต่างชาติคนนี้
I have one Thai dad.
ผู้ใช้ TikTok ที่แอดเนี่ย
I think I went to like six Thai moms and one Thai mom.
เคยนำคลิปของ เธอมานำเสนอแล้วไปครั้ง หนึ่ง
You'll just meet an older Thai person and they'll be like, "Hey, I'm your mom now.
คาริ สาเอนเกต วิดีโอ นี้นะคะเธอออกมา แชร์ประสบการณ์
I'm your dad now."
ที่น่าตื่นเต้น
And you're like, "Okay."
โดยบอกว่า
They'll start sending you texts that they love you.
ประเทศไทย นั้น
They'll cut up little fruits for you and bring them to you every time you let them.
ดี ที่สุดสำหรับ เธอสาเหตุเพราะ
And make sure that you're healthy
เธอเพิ่งได้พ่อแม่ชาวไทย เพิ่มขึ้นมาค่ะก่อนจะเล่าว่า
Let them know if you've gained any weight.
เธอมีคุณ พ่อชาวไทย
Messages online telling you that they love you and to come find them again.
1 คน คุณแม่ชาว ไทยอีก 6 คน
With a little like bunny pie emoji.
และ คุณแม่ชาวกะเหรี่ยง
No other country has ever given me so much Thailand.
อีก 1 คน ที่นี่นะคะเธอได้ พบกับผู้สูงอายุ
I love it here. I like it the best because I do speak a choir in my Thai parents.
ที่ให้ความ เอ็นดูเธอเหมือนกับลูกหลานนะคะแม้ว่า
I have one Thai dad.
เธอ นั้นเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติก็ตาม
I like it the best because I do speak a choir in my Thai parents. I have one Thai dad.
จากนั้นพวกเขาก็เชื่อม
I think I went to like six Thai moms and one
ต่อกันด้วยการสื่อสารเป็น สติกเกอร์ที่ สื่อความหมาย
Thai mom.
ว่าพวกเขาเนี่ย
You'll just meet another Thai person and they'll be like, "Hey,
รัก และเอ็นดูเธอ
I'm your mom now.
และในทุกๆ ครั้งที่เธอเนี่ยไปเยี่ยมเยือนพวกเขา
I'm your dad now." And you're like, "Okay." They'll start sending you texts that they love you.
พ วกเขาก็มักจะเก็บเอา ผลไม้มาให้
They'll cut up little fruits for you and bring them to you every time you let them.
เธอกินเสมอ เพราะ
And make sure that you're healthy and happy.
อยากให้เธอ นั้นกินดีอยู่ดีมี ความสุขตัวเธอนั้น
Let them know if you've gained any weight.
ก็รู้สึกซาบซึ้งกับ
They'll always send you messages online telling you that they love you and to come find them again with a little like bunny pie emoji.
สิ่งที่เกิด ขึ้นนี้มากๆค่ะที่ ประเทศไทย เนี่ย ทำให้ เธอ
No other country has ever given me so much for
รู้สึก อบอุ่นนะคะ ก่อนจะบอกว่า ไม่มีประเทศใดที่เธอเคย
I love it here.
ไปมาแล้ว
I like it the best because I do speak a choir in my Thai parents.
ให้ความ รักแบบครอบครัว ได้มากมาย
I have one Thai dad.
เท่าที่นี่
I think I do the best because I do speak a choir in my Thai parents.
เธอจึงรักประเทศไทย มากๆค่ะเป็นอีกหนึ่ง เหตุผลที่เธอเนี่ย
I have one Thai dad. I think I went to like six Thai moms and one
กลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอ ยู่เรื่อยๆนะคะ
Thai mom.
ก็เป็นความรักในอีกรูปแบบ
You'll just meet another Thai person and they'll be like, "Hey,
ที่น่าประทับ ใจค่ะคลิปนี้
I'm your mom now.
เองนะคะแอดก็หยิบเอาคอมเมนต์บางอันเนี่ย
I'm your dad now." And you're like, "Okay." They'll start sending you texts that they love you.
มาให้ท่านผู้ฟังได้รับ ฟังกันด้วยค่ะความ
They'll cut up little fruits for you and bring them to you every time you let them.
คิดเห็นแรกนะ คะก็เข้า มาบอกว่า
And make sure that you're healthy and happy.
มันเป็นเรื่องจริงที่ คนไทยเนี่ย
Let them know if you've gained any weight.
น่าทึ่ง จริงๆ
They'll always send you messages online telling you that they love you and to come find them again with a little like bunny pie emoji.
ผู้คนน่ารัก และใจดี ที่สุดความคิด เห็นต่อมาค่ะบอกว่า ฉันเคย ทำงานอยู่กับ
No other country has ever given me so much for
ชายชาราชาวไทยคนหนึ่ง แล้วเขาเนี่ยก็มักจะ
I love it here.
บอกว่า
I like it the best because I do speak a choir in my Thai parents.
ฉันเป็น ลูกสาวของเขา และเขาก็
I have one Thai dad.
จะนำอาหารมาให้ฉันเสมอ
I think I like the best because I do speak a choir in my Thai parents.
ความคิดเห็นถัด มาค่ะเข้า มาคอมเมนต์ถามเธอว่า
I have one Thai dad. I think I went to like six Thai moms and one
คุณ กล้าที่จะให้คะแนน คุณแม่ชาวไทยของคุณไหม
Thai mom. You'll just meet an older Thai person and they'll be like, "Hey,
ซึ่งเจ้าของ คลิปนะคะเขาก็บอกว่าเต็ม 10 เธอให้
I'm your mom now.
11 อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่า
I'm your dad now." And you're like, "Okay." They'll start sending you texts that they love you.
วัฒนธรรม บางอย่าง
They'll cut up little fruits for you and bring them to you every time you let them.
ก็มีความสวยงาม มากๆ พวกเขา มีความรักมากมาย
And make sure that you're healthy and happy.
จนต้อง แสวงหาเป้าหมายใหม่ๆ
Let them know if you've gained any weight.
เพื่อที่จะได้
They'll always send you messages online telling you that they love you and to come find them again with a little like bunny pie emoji.
รับความรัก เหล่านั้นต่อ ไปมาที่ความคิดเห็นนี้ค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็น เอาไว้ว่า
No other country has ever given me so much for Thailand.
เรื่องราวของคุณ สร้าง แรงบันดาลใจให้กับฉัน
I love it here.
มากๆฉันเองก็รู้สึกว่าต้องการพ่อ
I like it the best because I do speak a choir in my Thai parents.
หรือแม่ชาวไทยสำหรับทริปหน้าของ
I have one Thai dad. I think I like the best because I do speak a choir in my Thai parents.
ฉัน มาต่อที่ความ คิดเห็นนี้ค่ะบอกว่า
I have one Thai dad. I think I went to like six Thai moms and one
คนไทย ทุกคนที่ฉันเคย พบมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีน้ำใจ
Thai mom.
มาก
You'll just meet an older Thai person and they'll be like, "Hey,
ปิดท้ายด้วยความ คิดเห็นนี้ค่ะที่บอ กว่า
I'm your mom now.
ฉันก็มีแม่เป็นคนไทย
I'm your dad now." And you're like, "Okay."
เรายังคงติดต่อ
They'll start sending you texts that they love you.
กันจนถึง ทุกวันนี้
They'll cut up little fruits for you and bring them to you every time you let them.
ฉัน รู้สึกขอบคุณ เธอมากๆซึ่งความ คิดเห็นส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้ามา
And make sure that you're healthy and happy.
แชร์ประสบการณ์
Let them know if you've gained any weight. They'll always send you messages online telling you that they love you
ของชาวต่างชาติที่เข้ามา เรียนต่อ หรือศึกษาภาษาไทยต่อ ก็จะมีพ่อแม่บุญธรรมนะคะที่ยินดีที่จะรับพวกเขามาอยู่ด้วยกันจนเกิดเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาช่วยกันติดตามรับฟังในทุกๆคลิปเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป และเป็นการสนับสนุนช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Because I just keep acquiring new Thai parents. I have one Thai dad. I think I'm